ทอดแหนม แหนม แหนม What is are you แหนม แหนม ทอดแหนมกับพริก มาแซ่บๆ ด้วยกันนะครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ ทอดแหนมแซ่บๆ ด้วยกันนะครับผม ทอดไฟอ่อนๆ นะครับผม ถ้าจะทอดไฟแรงมากจนเกินไป มันก็จะทำให้แบบน้ำมันกระเด็นนะครับเพื่อนๆ เราค่อยๆ ทอดครับผม ครั้งแรกก็ทำให้กระทะมันเดือดๆ ก่อนครับผม เพราะว่าแหนมตัวนี้ครับผม มันชอบกระเด็นครับ ครับ มันจะหอมครับผม คั่วพริก คั่วหอมใส่กระเทียมใส่ด้วยกัน จะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ครับ เป็นแหนมหรือไส้กรอกอีสานครับผม กลิ่นหอมยวนยีและยียวนแล้วนะครับเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับผม นี่ขยับบ่อยๆ ไม่ใช่อะไรครับผม กลัวพริกมันจะไหม้ <laughs> พริกนี่ต้องเจาะก่อนนะครับผมเพื่อนๆ ทุกท่านที่จะนำพริกมาทอดแบบนี้นะครับผม เพราะพริกนี่ข้างในครับก็จะมีลมอัดใช่ไหมครับผม ถ้าพริกเป็นเม็ดแบบธรรมดาแล้วโยนใส่ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ต้องเจาะรูให้เป็นรูก่อนนะครับ ให้มีระบายอากาศออกก่อนนะครับผม ไม่งั้นก็จะกระเด็นนะครับผม ระเบิดบุ้มบั้มบุ้มบั้มเลยครับ กระเด็นเลยครับผม น้ำมันก็จะโดนเราได้ครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับเพื่อนๆ ทุกท่านครับผม กลิ่นหอมจริงๆ นี่ครับ เริ่มสีสันมาแล้วนะครับ สีสันเริ่มมาแล้ว สีสันเริ่มมาแบบนี้ครับ ใส่ลงไปครับผม นี่ครับ เพิ่มความหอมนิดนึงครับผม ใบมะกรูดแห้งครับผม นำมาทอดนะครับผม ใบมะกรูดที่ตากแดดไว้ครับเพื่อนๆ มาทอด เพิ่มความหอมให้กับไส้กรอกอีสานของเรานะครับผม โอ้โห หอมมากๆ เลยนะครับ โอ้โห หอมมากๆ เลยนะครับ เหลืองอร่ามเลยนะครับ เหลืองแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้โห อีกสักนิดนึงครับผม พอไส้กรอกเริ่มเหลืองนะครับผม เราก็เริ่มปรับไฟขึ้นเล็กน้อยครับผม เพราะว่าเพื่อให้อุณหภูมิในทั่วกระทะนะครับ ถ้าเราปรับไฟแรงแต่แรกครับ มันจะไหม้ก่อนสุกครับผม ข้างในมันจะไม่สุก ข้างนอกมันจะไหม้ อันนี้ครับ ถ้าข้างในมันสุกแล้วครับ เราก็จะปรับอุณหภูมิให้มันค่อยๆทอดครับผมเพื่อน นี่เรารู้แล้วว่าอะไรครับ ปรับอุณหภูมิข้างในมันสุกแล้ว เราก็ปรับอุณหภูมิไฟให้เร่งไฟขึ้นนิดนึง ถ้าเราทอดไฟแรงทีเดียวนะครับผม ไส้กรอกครับ มันจะไหม้ก่อนสุกครับผม ข้างในจะไม่สุก ว้าว เหลืองอร่ามน่าทานมากๆเลยครับ โอ้โห สีสันเป็นไงครับผม น่าทานไหมครับ โอ้โห โบ๊ะบะเลยครับ โอ้โห พี่น้องป้องปาย โอเคครับผม ได้ที่แล้วครับผม ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับผม ว้าว นี่ครับ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ว้าว หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อน หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ น่าทานไหมครับ ว้าว มาครับผม ขอบคุณมากๆครับผม ทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับผม แซ่บๆครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปนะครับผม